นี้โรงเรียนจัดกิจกรรมให้นักเรียน บำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนโดย ช่วยกันเก็บขยะและทำความ สะอาดบริเวณสถานที่จัดงาน จัดงานประเพณี ของหมู่บ้าน มีการคัดแยกขยะที่เก็บได้เพื่อนำกลับมาใช้ ใหม่ส่วนที่เหลือ นำไป ทำกำจัดอย่างถูกวิธีนักเรียนคัดแยก กระดาษขวดแก้วและ ภาชนะ พลาสติกออกจาก ขยะเปียกส่วนใบไม้ ใบหญ้าต่างๆ สามารถ นำไปทำปุ๋ยหมักคุณครูชื่นชมนักเรียน ทุกคนที่ร่วมมือทำให้ชุมชนน่าอยู่